โอเค วันนี้นะครับเรามาดูไอเดียเรื่องของการทำจอ ประชาสัมพันธ์นะครับหน้าห้องประชุมนะครับของโรงแรมนะครับในเคสแรกเราเอา โปรแกรม Canva นะครับในการออกแบบ template ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดนะครับรูปภาพนะครับที่เราออกแบบไว้นะครับ หน้าตา template ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีโลโก้โรงแรมด้านตรงกลางก็จะเป็นพื้น สีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเว้นว่างแบบนี้นะครับจากนั้นเราเข้ามาที่ตัวระบบ Digital Signage ของเรานะครับ เราทำการอัปโหลดนะครับตัว Digital Signage ที่ตัวกราฟิกที่เราใส่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากดที่ปุ่ม Save นะครับกดโอเคกด Send นะครับ ส่งไปที่จอที่หนึ่งนะครับกด Send ปุ๊บนะครับภาพกราฟิกก็จะขึ้นจอแบบนี้ ก็จะเป็น ตัว template ที่เราออกแบบไว้นะครับ ถัดมานะครับเราก็จะเอาตัว text นะครับเข้ามาใส่นะครับบริเวณตรงกลางของหน้าจอ แบบนี้นะครับ เราลองก๊อปข้อความมานะครับสมมุติงานแรกนะครับเป็นงานประชุมวิชาการเรากด add นะครับ วางข้อความลงไปนะครับ จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวนะครับ Font Family เป็น Tahoma ก็ได้นะครับฟอนต์สักประมาณ เก้าสิบกำลังดีนะครับเป็นตัวโบก็ได้นะครับ ตัวนี้ Direction เป็น Static นะครับก็คือไม่ให้มันเป็นข้อตัวข้อความนิ่งๆไม่ต้องเป็นตัววิ่งนะครับ Transparent นะครับสำหรับทำให้ข้างหลังภาพมันเป็นสีโปร่งแสงนะครับกดโอเคนะครับกด Save นะครับกดโอเคกด Send อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อความตัวใหม่ก็จะถูกโหลดเข้าไปอย่างตัวจอแบบนี้ นะครับเราก็ดูความสมเหตุสมผลนะครับ ความสูงความต่ำความเตี้ยนะครับถ้าเล็กไปเราก็อาจจะขยับฟอนต์นะครับขึ้นมาให้มันสักประมาณหนึ่งร้อยสิบดูนะครับ กดโอเคนะครับกด Save นะครับแล้วก็กด Send อีกครั้งหนึ่งนะครับ จอภาพก็จะถูกอัปเดตแล้วก็ส่งไปที่จอหน้าโรงแรมนะครับแบบนี้ อ่าข้อความตัวนี้เริ่มตกแล้วนะครับแล้วก็ลองเคาะดูนะครับดูว่ายินดีต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการ อ่าเราอาจจะ เอา ผู้เข้าร่วมนะครับประชุมวิชาการมาไว้อีกท่อนหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค กด Save นะครับแล้วก็ Send อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ข้อความที่ เป็นไปตามที่เราต้องการแบบนี้ อืม นะครับ ถัดมาเราอาจจะใส่ ตัว gadget ตัวอื่นนะครับเช่นเวลานะครับเราลากเวลามาใส่ นะครับอันนี้ในเคสนี้ผมจะเอาเวลาไว้ด้านล่างนะครับ ปรับสีฟอนต์เป็นสี สีดำ สีม่วงแล้วกันนะครับ ม่วงของ อาวานีนะครับ เป็นตัวโบนะครับ ฟอนต์เป็น Arial นะครับ โอเค ฟอนต์สักประมาณ ร้อย สองร้อย นะครับ กด save นะหรือว่า send ก็ได้นะครับ send มันก็จะบันทึกให้เรา save อยู่ดีนะครับ แล้วก็ send ไปที่ display หนึ่งกด send เวลาก็จะอยู่ด้านล่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีทั้งฟังก์ชันโลโก้โรงแรม ชื่องาน แล้วก็เวลานะครับ ทีนี้ อ่ะเซตของจอห้องสมมติห้องประชุมที่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติมีการเปลี่ยนงานเราทำไงต่อนะครับ เราก็แค่ Copy ชื่องานนะครับ ตัวใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขข้อความตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ กด Save กด Send นะครับ ไม่กี่วินาที จอที่หน้าห้องประชุมที่มีการ set up ไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเปลี่ยนชื่องานตามที่เราต้องการแบบนี้เลย นี่คือฟังก์ชันฟีเจอร์ของจอ Digital Signage นะครับสำหรับโรงแรมเอาไปใช้กับห้องประชุมนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับ เราจินตนาการว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้อยู่ในห้อง control อยู่ในห้องของ นัก ไอทีหรือว่าช่างศิลป์นะครับ สามารถ display นะครับหรือว่าป้อนข้อมูลจากระบบเครือข่ายทางไกลนะครับ ผ่านการเชื่อมต่อในวงแลนเดียวกันวงอินเทอร์เน็ตเดียวกันในโรงแรมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยลดประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการติดตั้ง server เพราะว่าเราจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับเป็นทั้ง server แล้วก็เป็นทั้งตัว operate ระบบจอ digital signage นั่นหมายความว่าจอ หนึ่ง จอ สอง จอ สาม จอ สี่ มีกี่จอ เราก็ control ผ่านในตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้เลย ด้วยวิธีฟังก์ชันง่ายๆ แบบที่ผมแนะนำกัน สนใจนะครับต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดฟังก์ชันนะครับ ราคาค่าติดตั้งโปรแกรมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้กับของที่มีอยู่โรงแรมอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องยกชุดไปทั้งหมดนะครับ ถ้าโรงแรมมีทีวีอยู่แล้ว มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เราก็แค่เอาโปรแกรมเอาระบบเข้าไปใส่นะครับ อาจจะต้องมีแค่ตัวกล่อง Set Top Box ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น Android ซึ่งซึ่งถูกออกแบบแล้วก็ modify มาให้มันทำงานเป็นตามฟังก์ชันของ Digital Signage วันนี้ผมสุชาติภูมิขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป สวัสดีครับ